กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการรีวิว Infinix Zero 5G รุ่นอัปเกรดนะครับ Infinix Zero 5G ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็สเปคแรงมาก ๆ ใช้ Dimensity 900 5G ตัวนี้เป็น 1080 5G นะครับ แล้วก็อัปเกรดกล้องมาใหม่ การใช้ซอฟต์แวร์ในการถ่ายภาพเนี่ยถ่ายได้ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ แล้วก็การใช้งาน 5G ใช้งานได้ดีกว่ารุ่นเดิม ประหยัดพลังงานได้ดีกว่ารุ่นเดิม ทั้งการโทรศัพท์ ทั้งการเล่นเกม เล่นเกมต้องบอกเลยว่าเล่นเกมด้วย 5G เนี่ยโคตรอึดเลย แบตอึดมากๆ แล้วก็มีหลายอย่างที่อัปเกรดขึ้นมาอย่างเช่น การรับสัญญาณ 3CA นะครับ ปกติ Infinix ไม่มีให้เข้ามานะครับ อันนี้ก็ถือว่าผม feedback ไปก็ถือว่าใส่เข้ามาขอตบมือให้เลยครับ ถือว่าดี ราคาเปิดมา RAM 8 Storage 216 อยู่ที่ 9,499 บาทนะครับ แต่ Exclusive 9 วันที่ Lazada วันที่ 7 ถึง 15 ธันวานี้นะครับ ก็จะเหลือ 8,499 บาท ติดตาม flash sale ได้ทุกช่วงเวลา เขาก็จะมีมา flash sale เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีคูปอง on top อีก 200 ก็จะเหลือ 8,290 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมที่ Infinix Lazada Mall นั่นเองนะครับ วางขายด้วยกัน 3 สีครับ ในมือผมก็เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นสีขาวเงาๆ ผิวเหมือนเซรามิกเลยด้านหลังแต่ไม่ใช่นะ เป็น gloss gloss นะครับ ซึ่งดูหรูหราดีเนาะ ราคาประมาณนี้ก็ดูหรูหราดีนะครับ Infinix Zero 5G อัปเกรดใหม่ 2023 เนี่ย เน้นเล่นเกมมาก ๆ ครับ ทั้ง gyroscope ที่ไวแล้วก็นิ่งในการควบคุมปืนนะครับ จะนิ่ง แล้วก็อัปเกรดมาได้ค่อนข้างดี accelerometer การเอียงเครื่องอะไรพวกนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ ตัวเดิมที่ออกมาก่อนหน้านี้จะใช้ Dimensity 900 เนาะ ตัวนี้จะเป็น Dimensity 1080 5G ก็จะแรงน้อยกว่า Snapdragon 778 อยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ Storage ตัวเดิม 128 ตัวนี้ 256 กิกเพิ่ม micro SD card ได้1เท ผมต้องบอกว่า Storage ในราคาเนี้ยเยอะที่สุดละในราคาประมาณนี้ แล้วก็หน้าจอใหญ่สุดใน rate ราคานี้เลยนะครับ แต่ว่าจุดดีจุดเด่นก็ต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็สเปคแยกย่อยก็มาพร้อมหน้าจอ 6.78 นิ้วเป็น IPS เขาบอกว่าเป็น panel แบบ LTPS นะครับ ความสว่าง 500 nit ก็ถือว่าทำมาได้ดีกว่า gen ก่อนๆที่หน้าจอมืดนะครับ ถือว่าโอเคเลยสำหรับจอที่เป็น IPS นะครับ ให้จอมาเป็น 120 Hz ชิปเซ็ตก็ 1080 Dimensity RAM 8 Storage 256 ตัวนี้เป็น UFS แบบ 3.1 นะครับ RAM เป็น DDR5 ก็คือให้มาเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ Android 12 แบตเตอรี่ 5,000 ชาร์จไว 33 วัตต์ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานนะครับ กับ Interbrand แต่ว่าไม่ได้กระโดดสูงมาถึง Poco อะไรพวกนั้นเขาเป็น 67 ไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้ บาง 8.9 ก็ไม่บางเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารูปทรงเขาทำมาเพียวไง มันก็ดูไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แล้วก็หนัก 201 กรัมก็ถือว่าหนักนะครับ แต่ว่ามีคู่แข่งในหลายหลายตัวเนี่ยหนัก 205 กรัม อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้หนักที่สุด แต่ก็ไม่ได้เบาจนรู้สึกว่าพกพาสะดวก มีลำโพงเดียวนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ ตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็น 2 ลำโพงหมดเลย แต่ลำโพงเดียวก็ฟังใช้ได้นะครับ ไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่ ไมค์มี 2 ตัวนะครับ ด้านข้างนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเขาจะนูนออกมานิดนึงคุณผู้ชม คือนูนออกมานิดนึงเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่เวลาผมใส่เคสเนี่ยผมเจอปัญหานี้บ่อยมาก คือถ้า Infinix จะนำไปพัฒนาคือต้องทำปุ่มสแกนลายนิ้วมือยุบลงไปนะครับ เวลาเรา จับใส่เคสอย่างเงี้ยผมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันมาเนี่ยมันค่อนข้างจะโดนบ่อยมากเราจับมือที่ไม่ได้สแกนจับมือเนี่ยใช้งานอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแตะแล้วมันก็จะสั่นมันแตะสแกนแตะสแกนแตะสแกนอะไรเงี้ยมันจะเปลืองแบตไปด้วยแล้วมันก็จะสั่นไปด้วยถ้าเราตั้งสั่นอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องแก้ไขถ้าจะไม่ให้มันเป็นอย่างนี้ก็ต้องไปปรับไปตั้งค่าไปเซตแต่จริงๆถ้าเป็น default จริงๆอยากให้ปุ่มสแกนเนี่ยมันยุบลงไปนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดการสแกนหน้าสแกนอะไรพวกนี้สบายๆนะครับกล้องหน้าให้มา16ล้านเท่าเดิมแต่ถ่ายดีกว่าเดิมนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนเลยกล้องหลังเป็น50ล้านแล้วนะครับตัวเดิมเป็น48 f 1.8 แล้วก็มีเลนส์ depth 2ล้านพิกเซลอันนี้ก็ให้มาพอที่จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แล้วไฟแฟลช4ดวงเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนเซรามิกออกมาสวยๆเป็น glossy สวยดีมาดูเรื่องหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยใหญ่ดีขอบก็บางแบบสวยงามนะครับเดี๋ยวนี้ Infinix ทำจอมาค่อนข้างจะบางนะครับบางแบบนี้เลยแล้วก็มี 2.5D เข้าไปแบบนี้แล้วก็ฟิล์มที่ติดมาเนี่ยผมลองเล่นแล้วมันรู้สึกจะหนืดมือมากๆเนื่องจากเป็นฟิล์มฟรีที่ติดมาจากโรงงานเนาะมันจะมีความหนืดสูงผมลอกทิ้งหมดทุกรุ่นเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ย feeling การ touch ค่อนข้างจะดีนะครับมอเตอร์สั่นก็ไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะครับพอใช้ได้เรื่องนี้เซนเซอร์ที่บอกไปแต่ข้างต้นให้มาดีครับ gyro นิ่งหมุนดีเล่นเกมได้ดีมากๆเลยรุ่นนี้แล้วก็เรื่อง accelerometer ความสว่างหน้าจออะไรพวกนี้ผ่านอยู่แล้วนะครับการใช้งานโซเชียลแบ่ง2จออะไรต่างๆนานาที่มีมาให้เนี่ยก็ใช้งานได้ดีครับแรมมีให้เยอะ8แล้วก็ Extended ได้อีก5เป็น13นะครับแต่ส่วนตัวผมปิดหมดเลยมาดูสีสันหน้าจอสีสันหน้าจอเนี่ยทำออกมาไม่ได้สวยเกินกว่าจอ AMOLED ที่มีอยู่ในค่ายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกรดดีเกรดดีเนี่ยมันไม่มีโหมดให้ปรับน่าเสียดายมากน่าจะมีโหมดให้ปรับให้เป็นสีที่เป็นโทน warm โทนอะไรผมต้องใช้การที่ทำ Eye Comfort ตัวนี้มานะครับเย็นสบายตาประมาณเนี้ยจะทำให้สีที่พอดีมากๆนะครับการเปิด Eye Comfort ที่จอเนี่ยไม่ได้มีหมอกมีอะไรมาครอบนะครับก็คือมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากมันไม่ใช่เหมือนมีฟิลเตอร์มาครอบอ่ะมันเป็นของสีมันจริงๆเนี่ยรุ่นนี้ให้การเล่น Netflix มาที่ L1 นะครับก็พัฒนามาเรื่อย feedback อะไรไปก็กลับมาเป็น L1 แล้วตบมือดีโซเชียลไม่ติดเล่นได้ลื่นๆได้อะไรก็จะติแค่เรื่องของลำโพงนะครับที่มันมีตัวเดียวแล้วก็เวลามันเร่งเสียงที่สูงๆแล้วมันโดนเสียงแหลมเนี่ยมันจะมีเสียงที่แป่งๆไปนะครับแค่นั้นแต่ถ้าเปิดระดับกลางดู YouTube ดูอะไรเนี่ยสบายๆใช้ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแสบหูไม่ได้อะไรแล้วแต่ด้วยลำโพงทุกวันนี้มันทำออกมาได้ดีตัวนี้มีตัวเดียวถ้าจะเล่นให้มันดีก็ต้องไปปรับเป็นโหมดวิดีโอนะครับใน DTS เขาแล้วก็เปิดไม่ต้องสูงมากครับโอเคลำโพงมันไม่ได้ดังเท่าที่ควรอ่ะแต่ว่าการเล่นเกมการดู YouTube เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะครับนอกจากจะฟังเพลงเสียงดังจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องทำได้ดีกว่านี้แค่นั้นเองส่วนเรื่องการเล่นเกมครับรุ่นนี้เนี่ยอัปเกรดมาจากเดิมแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีทั้งในแง่ของความลื่นนะครับความแบตเตอรี่ที่อึดมากๆนะครับใช้ 5G เล่นยังอึดเลยแล้วก็การจัดการพลังงานความร้อนดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ 1-2 องศาด้วยมาเริ่มที่เกมแรกกันนะครับเกม ROV ครับกราฟิกสูง frame rate 60 fps เล่นได้ลื่นๆ frame rate เกาะครับ59 60 ตลอดเวลาเลย fight กันหนักแค่ไหน frame rate ก็ไม่ตกครับนิ่งๆรายละเอียดหน้าจอสวยครับจอใหญ่เล่นง่ายสีสันจอสวยสำหรับเกมนี้การ touch ทำได้ดีการวง skill หน่วงไม่ delay นะครับ ต่อ combo ได้แบบลื่นๆ ไม่มีสะดุดเลย เสียงเบาไปหน่อย ต้องเปิดสัก 80 ถึงจะดังนะครับ PUBG Mobile กราฟิก HDR HD Frame Rate Ultra แนะนำปรับกราฟิกดี แล้วก็ frame rate สูงสุดนะครับ เพราะว่าเราจะ test กันประมาณนี้ เล่นได้ลื่นๆ frame rate 60 frame rate เลย ลื่นมากนะครับ ภาพรายละเอียดเกมลื่นไหลในแบบ 60 fps รายละเอียดหน้าจอสวยสีสันหน้าจอดูดี หน้าจอใหญ่เล่นง่ายมองคนง่าย แต่ถ้าหน้าจอมืดไปนิดนึงอย่างอื่นถือว่าทำได้ดี การ touch มี touch แปลกๆนิดหน่อยแบบมันลั่นนะครับ แต่สุดท้ายก็คุมปืนได้ดี แต่ตอนคุมปืนทำได้ดีมากนะครับ gyroscope ดี คุมปืนระยะไกลๆ ได้หมดทุกตัวนะครับ นิ่งๆ เสียงเบาไปหน่อย Apex กราฟิก Ultra HD Frame Rate สูง ที่ปรับก็คือสมดุลแล้วก็ Frame Rate Ultra ครับ เล่นได้ลื่นๆ แต่เป็นลื่นแบบประมาณ 50 fps แสดงผลลื่นเลยนะครับ frame rate แทบจะไม่ลดเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่นอกวงหรืออยู่วงสุดท้าย ภาพก็ยังดูลื่นอยู่รายละเอียดหน้าจอสวยสีสัน จอดูสดหน้าจอใหญ่เล่นง่าย เกมนี้ค่อนข้างจะทำสีได้ค่อนข้างสว่างทำให้มองทิศทางที่เขายิงมาง่าย การ touch ทำได้ดีถ้าเทียบกับ frame rate 50 ก็ถือว่าคุมปืนนิ่ง แนะนำให้เปิด gyroscope ด้วยทำให้เวลาคุมปืนระยะไกลหรือใกล้จะนิ่งมาก เสียงเบาไปหน่อยนะครับ Dead by Daylight นะครับกราฟิกต่ำ frame rate สูงเกมนี้แนะนำให้ปรับต่ำจะเล่นได้ลื่นมากทั้งลื่นทั้งเกมครับ frame rate ไม่ลดเลย ลื่นยังไงลื่นอย่างนั้นเลยรายละเอียดเกมสีสวย แต่หน้าจอมืดไปหน่อยเวลาเจอเงาเจออะไรนะครับมองรายละเอียดตรงทางเดินไม่ค่อยเห็นต้องเล่นจอสูงๆนิดนึงแนะนำให้เล่นห้องมืดๆมันจะได้เห็นรายละเอียดเนาะการ touch ต่างๆทำได้ดีมาก skill check หรือตอนวิ่งจุกฆาตกรได้ดั่งใจเลย ติดตรงที่หน้าจอมืดไปหน่อยนะแค่นั้น Genshin Impact กราฟิกสูงสุด frame rate 60 fps แนะนำให้ปรับกราฟิกต่ำ frame rate 60 เกมนี้ปรับต่ำสุดเล่นได้ลื่นกว่าที่คิดนะครับ frame rate อยู่ที่ 45 บวกเลย ตอนตี monster หรือตอนใช้ skill ลื่นมากรายละเอียดหน้าจอสวยภาพดูสวย แต่ว่ารายละเอียดไม่คมเท่าไหร่เพราะปรับต่ำนะ ตอนเจอ monster เยอะหรือตอนอยู่ใน map ที่มีรายละเอียดมากๆ ก็จะเล่นได้ลื่นอยู่ทำได้ดีครับคะแนนเต็ม 5 ได้ประมาณ 4 1 ชั่วโมงแบตลดไป 15%สำหรับ Wi-Fi นะครับก็ถือว่าทำไว้ดีกับรุ่นที่แล้วรุ่นที่แล้ว 16 ถึง 17%ก็ประหยัดพลังงานมากกว่านิดนึง แล้วก็สำหรับ 5G จะอยู่ที่ 17-18%รุ่นเดิมอยู่ที่ประมาณ 22-23%ประหยัดไปได้เยอะนะครับหลายเปอร์เซ็นต์เพราะว่า 5G มันประหยัดพลังงานกว่าเดิม แล้วก็ขึ้นมาประมาณ 10-11 องศาในการเล่น 1 ชั่วโมง ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเดิม ตัวเดิม 12-13 องศา ก็ทีละนิดทีละหน่อยอะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องของแบตเตอรี่แบตอึดอย่างเงี้ยโหถ้าเราเล่นติดต่อกันอะมันอึดมากกว่าเยอะนะครับถือว่าตอบโจทย์เรื่องการเล่นเกมทำได้ดีเลย gyroscope การเล่นเกมต่างๆนานาลื่นไหลทีเดียวนะครับไม่หงุดหงิดแล้วก็จอใหญ่มากๆด้วย เรื่องการถ่ายภาพครับตัวนี้เนี่ยก็จะให้โหมดมาเยอะแยะเลยโหมดภาพยนตร์ตรงนี้นะครับนี่ก็จะเล่นแบบถ่ายเป็น vlog ได้นะครับเราเคยทำไปแล้วนะครับก็มีเหมือนตัวใหม่ๆที่อัพมาเลยโหมดมืออาชีพ ภาพ AR ใช้เป็นการ์ตูนอะไรพวกนี้ทีนี้กล้องหน้าครับกล้องหน้า 16 ล้านถือว่าทำได้ค่อนข้างดี AI ไวมากจากที่คุณเห็นตามกล้องไวมากๆนะครับ Infinix ตัวใหม่ๆเนี่ย Android รุ่นใหม่ๆเนี่ยทำ AI มาไวแล้วก็ถ่ายมาได้ค่อนข้างดีมุมมองกว้างถ่ายกล้องหน้าได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืนเลยรายละเอียดสีสันคมชัด จนรู้สึกว่า Infinix จริงๆเหรอเนี่ยและเป็นตัวเล่นเกมจริงๆเหรอเนี่ยคือมันทำได้เหมือน Infinix เป็นตัวไลฟ์สไตล์เลยพวกตัวที่เพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้ คือกล้องหน้ามันทำได้ค่อนข้างดีครับ แล้วมันเปิดเงา HDR เนี่ยมันเปิดเร็วมาก มันได้ประมาณนี้เลย คือค่อนข้างดี มันอาจจะไม่ได้คมแบบคมเปี้ยครับ แต่ รายละเอียดสีสัน detail มันเก็บมาดี มันไม่จืด มันไม่ซีดไม่จางทำออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วองศากว้างโอเคเลย กล้องหน้าเนี่ยผมค่อนข้างชอบ ถ่ายตอนมืดออกมาก็ถ่ายออกมาดีนะครับ ยกเว้นการถ่ายแบบรูปภาพบุคคล ซึ่งมันก็จะมีการตัดขอบภาพที่ไม่โอเคอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ภาพมันไม่ได้คมชัดเหมือนกับการถ่าย AI Cam นะครับ แต่มันจะมีโหมดประสิทธิภาพในกลางคืนเนี่ยใช้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยชอบมากๆ เวลาเรากดเนี่ยปุ๊บมันเร็วมากเห็นไหมมันถ่ายรูปได้ค่อนข้างเร็ว หมุนได้ไม่ถึง 1 วินาทีคือได้โหมดประสิทธิภาพตอนกลางคืน แล้วมันจะ boost ทุกอย่างขึ้นมาได้ค่อนข้างดี เอาว่ากล้องหน้าเนี่ยผมชอบมาก พอนี้กล้องหลังครับ กล้องหลังมีตัวเดียวรีวิวง่ายมากนะครับ ก็มีโหมดที่ใช้ก็คือโหมด AI Cam ไปถ่ายมา ถ่ายกับข้าวถ่ายอะไรมาเนี่ยทำได้ดีหมดเลย ถ่ายภาพถ่ายวิวคมชัดทุกอย่างทำมาได้ดีหมด AI ขึ้นเร็วประมวลผลทุกอย่างได้ดี ยกเว้นการถ่ายแบบแสงจ้ามากๆครับ ผมไปถ่ายรถมาเนี่ย สิ่งเนี้ยมันยังเหมือน Infinix ตัวเก่าอยู่ก็คือว่าไม่ว่าผมจะเปิด AI Cam หรือไม่เปิด AI Cam เนี่ยมันขุดเงาจนภาพมันรู้สึกแบนมันไม่มีมิติของเงาของ shadow ของมิติพวกต้นไม้อะไรพวกนี้เห็นไหมมันขุดหญ้าออกมาจนมันเป็นแบบไม่มีความมีมิติของหญ้ารถเหมือนกัน ยางรถเนี่ยขุดออกมาเป็นสีเทาจนแบบบางทีขึ้นปื้นนะครับบางทีเนี่ยเรายางรถมันเป็นสีดำมันเป็นสีอะไรมันทำให้รถดูมีมิติทำให้รถดูสวยอะไรเงี้ยมันขุดจนสีรถผมไม่เงาอ่ะเนี่ย Lexus ผมไม่เงาเลย แต่ว่ามันที่มันขุดออกมาเนี่ยมันถ่ายท้องฟ้ามาได้ค่อนข้างจะสีฟ้าและสวยมากๆเลยทีเดียว แต่นอกนั้นน่ะไม่มีรายละเอียดเลย ถ้าเกิดคุณถ่ายย้อนแสงแบบเนี้ยไม่มีเลยคุณต้องไปปิด HDR แล้วถ่ายครับมันถึงจะออกมาโอเคกว่านี้ นี่คือสิ่งที่ติอย่างแรกนะครับ แล้วนอกนั้นอ่ะผมไม่ติดเลย ถ่ายออกมาโหมด portrait เนี่ยผมถ่ายลูกชายผมคือมันดิ้นอ่ะลูกชายผมมันดิ้นมันก็จับอยู่อ่ะแต่ว่าถ้ามันดิ้นเยอะเนี่ยมันเบลอแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันเนี่ยมันนั่งนิ่งๆเงี้ยเนี่ยโอ้โหมันตัดขอบได้ดีกว่า gen เดิม gen Infinix Zero 5G ที่ออกมาก่อนหน้านี้ผมว่าตัวนี้มันถ่ายมาได้ดีมันเก็บสีสันได้ดีภาพมันใสมันออกแนวสไตล์ใสๆสีสันดูดี ถ่ายอาหารมาเนี่ยสิ่งที่เรากังวลอยู่นิดเดียวก็คือ white balance ครับคือตัวนี้เนี่ยถ้าคุณเอาไปถ่ายในที่แสงที่มันปรับเปลี่ยนอยู่ในอาคาร หรือออกไปนอกอาคารที่มันแสงสว่างจัดๆเนี่ยแล้วคุณหันกล้องไปแล้วคุณถ่ายเนี่ยบางครั้งบางทีมันเจอเสื้อสีดำมันเจออะไรเงี้ยมันยังไม่ฉลาดพอในการวัดแสงบางครั้งถ่ายมามันติด under เลย มันจะติดมืดติดอะไรเลย คุณต้องหันหาดีๆแล้วคุณถ่ายมันจะออกมาได้ดีนะครับตัวนี้มันอยู่ที่ซอฟต์แวร์นะครับถ้าแก้ซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้คือกล้องมันดีมากแค่นั้นเอง จริง ๆ มันเป็นกล้องที่ค่อนข้างดีมากเลยนะไปถ่ายมาเนี่ยแต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ความฉลาดในการวัดแสงอะบางทีมันวัด under ไปบางทีมันวัดที่สว่างไปบางทีมันติดถ่ายติดมาแบบสว่างมาก ถ่ายอาหารมาสวยนะครับแล้วก็โหมดกลางคืนทำออกมาได้ดีมากๆ เช่นเดิมเลยนะครับ slow ไวปุ๊บทีเดียวติดในโหมดกลางคืนทำมาได้ดีมากครับโหมดกลางคืนนี่ผมให้คะแนนเลย9เต็ม10 ดีมาก แต่ตอนเช้าเนี่ยอย่างที่บอก HDR อะไรพวกนี้มันยังไม่เก่งพอมันยังถ่ายแล้วรู้สึกว่ามันไม่จบแล้วต้องไปแต่งต่อบางทีมันแบนไปเลยบางภาพอะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่ากล้องต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณหันหาแล้วไม่ได้เปิด HDR ถ่ายออกมาได้ที่มันโอเคเนี่ยผมว่ามันถ่ายออกมาได้ค่อนข้างสวยเพราะว่ากล้องมัน detail ค่อนข้างดีวิดีโอน่าเสียดายที่ตัวนี้ได้เป็น 1080p นะครับตัวอื่นจะเป็น 2K เนาะกล้องหน้าเนี่ยผมชอบมันถ่ายได้ดีเฟรมมันไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ถือว่ามันโอเคอยู่นะทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยนะครับเดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยขึ้นมาดูตามตัวอย่างเลยแต่ว่าพอเป็นกล้องหลังเนี่ยกล้องหลังจะถ่ายได้แบบ 4K 30 fps แต่เวลากดกันสั่นมันจะเลื่อนลงเหลือ 1080p แบบ 30 fps กล้องหลังถ่ายวิดีโอดีตอนเช้าเท่านั้น ตอนมืดเนี่ยมันเหนืด frame rate มันตกแล้วมันเหนืดครับ ตัวนี้ต้องปรับปรุงเลย เรื่องการถ่ายวิดีโอตอนแสงน้อยๆ มากๆครับ แต่ว่าถ้ามีไฟมีอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันพอไปได้ แต่ผมก็ต้องว่ามันต้องปรับปรุงอะเรื่องวิดีโอกล้องหลังแค่นั้นเองนะครับ แต่กล้องหน้าเนี่ยผมชอบมากกว่ากล้องหน้าดีกว่าเรื่องวิดีโอ ก็ประมาณนี้สำหรับ Infinix Zero 5G อัปเกรดใหม่ปี 2023 ตัวรุ่นล่าสุดเป็น Dimensity 1080 สำหรับวันนี้ผมต้องขอฝาก Infinix Zero 5G มาด้วยนะครับ อัปเกรดมาได้ดีกว่าตัวก่อนเยอะ โดยเฉพาะการเล่นเกมเนี่ยโอ้ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ การใช้ 5G ในการโทร การ calling การจัดการความร้อนดีกว่ารุ่นเดิม แล้วก็เพิ่มอัปเกรดการจับสัญญาณแบบ 3CA ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่โอเคทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม